สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกเว็บ IC Markets นะครับ เว็บ IC Markets นะครับเป็นหนึ่งในเว็บที่มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ เพราะว่าได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงาน เอ เอส ไอ ซี นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของรัฐบาลออสเตรเลียนะครับ ผมก็เลยนำมาแนะนำให้ทุกท่านสมัครเว็บ IC Markets กันในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้ผมจะมาสอนสมัครแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยการใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ หรือหากคุณใช้คอมพิวเตอร์ก็สามารถสมัครตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เช่นกันนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างเลยทั้งคอมและมือถือ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้ท่านไปที่ลิงก์ใต้คลิปของวิดีโอนี้นะครับ โดยการกดไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อไปลิงก์ใต้คลิป โอเค ทีนี้คุณก็จะเจอกับลิงก์เพื่อเข้าไปสู่หน้าเว็บสมัครสมาชิก IC Markets นะครับ ก็ให้กดคลิกเข้าไป จากนั้นคุณก็จะเจอหน้าเว็บของ ic market ดอท คอม นะครับ ให้คุณกดปุ่มเริ่มทำการเทรดตรงนี้ครับ จากนั้นระบบก็จะพามาหน้าเปิดบัญชีจริง ซึ่งเราสามารถ sign up with PayPal sign up with Google sign up with Facebook นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้เรา sign up ด้วย Google PayPal หรือ Facebook นะครับ เพราะว่าหากแอปพวกนี้ของเราโดนแบนนะครับ มันอาจจะทำให้เราไม่สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นั่นเองนะครับ แนะนำให้สมัครสมาชิกโดยใช้อีเมลดีที่สุดนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของคุณช่องแรกเลยนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ก็คือไทยแลนด์นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ชื่อนะครับ ก็กดเข้าไปและกรอกชื่อของเราลงไป โดยชื่อนะครับต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ และชื่อนี้นะครับต้องตรงตามบัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับ โอเค ก็กรอกชื่อภาษาอังกฤษลงไปเลย ถัดมานามสกุลก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการกรอกนามสกุลภาษาอังกฤษที่ตรงตามบัตรประชาชนนะครับ หากคุณจำชื่อภาษาอังกฤษของตัวเองไม่ได้ก็เอาบัตรประชาชนมาดูเลยนะครับ ถัดมาก็ให้เลื่อนลงด้านล่างนะครับที่หัวข้ออีเมลก็เราคลิกเข้าไป จากนั้นก็ทำการกรอกอีเมลของเราลงไป ต่อมาโทรศัพท์นะครับ ก็เราคลิกไปที่ช่องโทรศัพท์นะครับ สังเกตตรงนี้ต้องเป็นบวกหกหกเท่านั้นนะครับ หากยังไม่เป็นบวกหกหกเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็เลขหกหกแบบนี้นะ จากนั้นก็ให้เรากรอกเบอร์มือถือของเราลงไป โดยการตัดเลขศูนย์ด้านหน้าสุดออกครับ ย้ำนะครับ ตัดเลขศูนย์ด้านหน้าออกให้เหลือแค่เก้าหลักนั่นเองนะครับ เมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มต่อไป ต่อมาระบบก็จะพามาข้อที่สองนะครับ เลื่อนลงด้านล่างนิดนึงนะครับ ระบบก็จะให้เราบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณให้เราได้ทราบนะ เริ่มแรกเลยเลือกประเภทบัญชีของคุณก็เลือกเป็นบุคคลนะครับ ถ้าเป็นอิสลามก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อเป็นอิสลาม Account ได้นะครับ ถัดมาวันเกิดนะครับ ก็ให้กดที่วันตรงนี้นะ จากนั้นก็พิมพ์วันที่ลงไปนะครับ ว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ โดยต้องตรงตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ถัดมาเดือนก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกเดือนตามบัตรประชาชนของเรา ต่อมาปีก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่ปีคศของเราลงไป ย้ำนะครับ ปีคศ ง่ายๆก็ให้ไปดูในบัตรประชาชนได้เลย ต่อมาในหัวข้อที่อยู่นะครับ ระบบจะให้เรากรอกที่อยู่ของเราลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งการกรอกที่อยู่นะครับ ต้องกรอกตามบัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ คุณอย่าเพิ่งกรอกที่อยู่ลงไปนะครับ ให้กดปุ่ม Can't find your address นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเจอกับการกรอกที่อยู่ด้วยตัวเองแบบนี้นะ โอเค ทีนี้ที่อยู่นะครับ เริ่มแรกเลยช่องนี้นะครับ ก็ให้เรานำบัตรประชาชนของเรามานะครับ แล้วก็ทำการกรอกบ้านเลขที่หมู่ตำบลนะครับ ลงในช่องที่อยู่นะครับ ย้ำนะครับ บ้านเลขที่หมู่ตำบลกรอกลงในช่องที่อยู่ และก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หากคุณกรอกที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นก็แนะนำให้เปิด Google ดูนะครับ ต่อมานะครับ ในช่องเมืองนะครับ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการกรอกอำเภอของเราลงไปนะครับ ในช่องเมือง ซึ่งก็ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับ หากกรอกไม่เป็นก็เปิด Google เอานะครับ ถัดมานะครับ รัฐจังหวัดนะครับ ก็คือให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการกรอกชื่อจังหวัดเป็นภาษาอังกฤษลงไป และถัดมานะครับ รหัสไปรษณีย์ ก็ให้เรากดคลิกเข้าไป จากนั้นก็ทำการกรอกรหัสไปรษณีย์ของเราลงไป และสุดท้ายนะครับ ก็กดปุ่มต่อไป โอเค ทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งค่าบัญชีซื้อขายนะครับ เริ่มแรกเลยเลือกแพลตฟอร์มซื้อขาย ซึ่งแพลตฟอร์มการซื้อขายที่แนะนำมากที่สุดนะครับ ก็แนะนำเทรดบน MetaTrader ห้า นะครับ เพราะว่าถ้าเราเทรดใน MetaTrader สี่ นะครับ มันจะไม่มีสินทรัพย์บางอันให้เราเทรดนะครับ ถ้าเราอยากเทรดครบทุกอย่างเราต้องเทรดผ่านทาง MetaTrader ห้า นะครับ ก็แนะนำเลือกเป็น MetaTrader ห้า นะ ทีนี้ก็ไปเลือกประเภทบัญชีที่แนะนำมากที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะเป็น Standard Account นะครับ หรือหากเป็นมือเก่าๆแล้วก็หากไม่มีทุนเยอะมากนะครับ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ก็เล่นเป็น Standard Account จะดีที่สุดนะครับ โอเค เมื่อเลือก Standard Account แล้วต่อมาเลือกสกุลเงินหลักของบัญชี ก็แนะนำเลือกเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ จะดีที่สุดแล้วนะครับ อย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ และสุดท้ายก็กดปุ่มต่อไป ทีนี้ก็จะมาขั้นตอนที่สี่นะครับ การกรอกแบบสอบถาม เริ่มแรกเลยนะครับ ก็เลื่อนลงไปที่ด้านล่าง แล้วก็อ่านหัวข้อแรกเลยนะ ประสบการณ์ในการเทรด Forex ของคุณอยู่ในระดับใด ก็เลือกไปตามจริงนะครับ ถัดมานะครับคำถามและคำตอบด้านความปลอดภัย คำถามที่คุณเลือกจะถูกนำมาใช้เพื่อตรวจสอบตัวตนของคุณเมื่อคุณติดต่อเราผ่านทางโทรศัพท์แชทหรืออีเมล ก็ให้เรากดคลิกที่เลือกคำถาม จากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราเลือกคำถามส่วนตัวของเรานะ เพื่อเป็นคำถามยืนยันด้านความปลอดภัยของบัญชีของเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่นอาจจะเลือกว่านามสกุลของมารดาคุณคืออะไร สัตว์เลี้ยงตัวแรกของคุณมีชื่อว่าอะไร ก็ให้คุณเลือกไป ตามที่ต้องการนะครับโอเค เมื่อคุณเลือกคำถามเสร็จนะครับ เช่นผมเลือกคำถามว่าสีที่คุณชอบคือสีใดนะครับ ในช่องคำตอบผมก็ต้องใส่คำตอบของผมลงไปนะว่าผมชอบสีอะไร โดยต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เมื่อใส่คำตอบเสร็จก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ คุณก็จะเจอกับหัวข้อการยืนยัน ซึ่งระบบก็จะแจ้งนโยบายและเงื่อนไขต่างๆให้เราอ่านนะ เมื่อเราอ่านเสร็จก็กดปุ่มทำการยืนยันและส่ง แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้มันหมุนๆแบบนี้โอเค ทีนี้มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เริ่มแรกเลยสังเกตว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะ ให้กดไปที่ตรงนี้นะ ก็จะเจอกับไทยนะ แล้วกดคลิกเข้าไป โอเค ทีนี้ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะครับ มาที่หัวข้อการทดสอบความเหมาะสมของลูกค้า ระบบก็จะแจ้งว่าการอนุมัติบัญชีของคุณจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคุณที่ตอบไว้กับคำถามด้านล่างเหล่านี้ ก็คือถ้าเราสมัครเสร็จแล้วเราก็ต้องตอบคำถามนี้นะครับ หากเราไม่ตอบเราก็จะไม่ได้รับยืนยันในการเปิดบัญชีนะครับ โอเค คำถามแรกสถานะในการจ้างงาน ก็กดคลิกที่โปรดเลือก ให้คุณเลือกไปนะ เช่นมีการจ้างงานเป็นนักเรียนหรือเกษียณหรือเป็นเจ้านายตัวเองหรือตกงานนะครับ ก็เลือกไปตามจริง ถัดมาเลื่อนลงด้านล่างที่หัวข้อระดับการศึกษา ก็กดคลิกที่โปรดเลือก ก็เลือกตามจริง ถัดมาเงินที่จะลงทุนใน ยู เอส ดี ก็คลิกที่โปรดเลือก ก็คือระบบจะให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราคาดว่าจะลงทุนในหน่วย ยู เอส ดอลลาร์นะ โอเค ถัดมาการลงทุนนี้เพื่อจุดประสงค์ใด ก็คลิกที่โปรดเลือก แล้วก็เลือกตามจริงนะครับ เช่นเก็งกำไรลงทุนบริหารความเสี่ยง ถัดมารายได้ของคุณต่อปีคือเท่าไหร่ในสกุล ยู เอส ดี หรือดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คลิกที่โปรดเลือก แล้วก็เลือกไปตามจริงนะครับ ถัดมาแล้วลงด้านล่าง มูลค่าทางทรัพย์สินของคุณคือเท่าไหร่ คลิกที่โปรดเลือก แล้วก็เลือกตามจริงครับ ถัดมาความรู้และประสบการณ์ในการเทรด จะมีประสบการณ์ในการเทรด Forex สัญญาส่วนต่าง หรือตราสารอนุพันธ์อื่นๆ คลิก ก็เลือกตามจริง ตราสารอนุพันธ์มีความเหมาะสมกับเป้าหมายในการลงทุนของฉัน และเหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้ ดังนั้นจึงสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงที่เกี่ยวในการเทรดในนี้รวมถึงความเป็นไปได้ในการเทรดนั้นมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือสูญเสียเงินที่ลงทุนไป คลิกที่โปรดเลือก ใช่ ฉันมีประสบการณ์และคุณวุฒิมากพอในเรื่องของการเงิน ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ฉันเข้าใจความเสี่ยงในการเทรดตราสารอนุพันธ์จากการให้บริการของบริษัทจากการให้บริษัทของคุณด้วย คลิกที่โปรดเลือกนะครับ ปึ๊บ กดใช่ ไปด้านล่าง คุณเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงด้านการเมืองหรือไม่ กดที่โปรดเลือก คลิกที่ไม่ จากนั้นก็เรากดปุ่มส่ง เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณเลือกแบบผมเมื่อกี้คุณก็จะผ่านการทำแบบประเมินนะครับ ก็กดปุ่มที่ฉันเข้าใจ โอเค ทีนี้เราก็จะอยู่ที่หน้าเว็บนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการอัปโหลดเอกสารเพื่อยืนยันที่อยู่ยืนยันตัวตน และยืนยันบัญชีที่เราจะใช้ในการถอนเงินนะครับ โอเค เริ่มแรกเลย ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่าง ทีนี้เราก็จะเจอกับหัวข้อนี้นะครับโปรดอัปโหลดสำเนาของพาสปอร์ตใบขับขี่หรือบัตรประจำตัวที่ออกโดยรัฐบาล ก็คือในช่องแรกนี้นะครับ ระบบจะให้เราอัปโหลดเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนของเรานะครับ คุณสามารถใช้ใบขับขี่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตก็ได้นะ โอเค ทีนี้ก็ให้คุณไปนำเอกสารของคุณที่คุณจะใช้มานะครับ จากนั้นก็ย่อหน้าจอออกไป แล้วเข้าไปที่กล้องถ่ายรูป จากนั้นก็กดถ่ายภาพเอกสารของคุณนะครับ โดยต้องถ่ายให้เห็นชัดเจนนะครับ ห้ามเบลอเด็ดขาด ถ้าเบลอจะยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับ โอเค เมื่อถ่ายเสร็จนะครับ ก็กลับไปที่หน้าเว็บของ IC Market อีกครั้ง จากนั้นให้คุณกดปุ่ม Browse และกดที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกเอกสารที่คุณจะใช้ยืนยันตัวตน ของผมก็จะเป็นรูปภาพบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โอเค ผมก็จะกดเลือกรูปภาพบัตรประชาชนของผมเข้าไป เมื่อกดเลือกปุ๊บมันก็จะเด้งมาแบบนี้แล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันก็จะมีชื่อไฟล์โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็แปลว่าเราอัปโหลดรูปภาพบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว หรือหากคุณใช้เอกสารอื่นๆ เช่นใบขับขี่พาสปอร์ตก็ได้เช่นกันครับ โอเค ทีนี้มาเลื่อนลงด้านล่างนะครับ ที่หัวข้อโปรดอัปโหลดหลักฐานการอยู่อาศัยของคุณนะครับ เอกสารที่เราสามารถใช้ในการแสดงหลักฐานการอยู่อาศัยได้นะครับ ก็จะมีใบขับขี่พาสปอร์ต ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ แล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับ ซึ่งหากคุณใช้เป็นพวกเอกสารใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับ เอกสารนั้นต้องมีชื่อของคุณนะครับ หากเป็นชื่อของคนอื่นไม่สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับผมแล้วก็จะแนะนำให้ใช้เป็นใบขับขี่นะครับ แต่หากคุณจะใช้ใบขับขี่ในการยืนยันที่อยู่นะครับ คุณห้ามใช้ใบขับขี่ในการยืนยันตัวตนนะครับหรือสรุปง่ายๆก็คือในหัวข้อโปรดอัปโหลดสำเนาที่ออกโดยรัฐบาลเนี่ยครับให้คุณใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สำหรับการยืนยันที่อยู่ตรงเนี้ยให้คุณใช้ใบขับขี่ได้นะครับ ห้ามใช้ซ้ำกันนะครับ แต่สมมุติคุณจะยืนยันที่อยู่แล้วคุณไม่มีใบขับขี่นะครับ อย่างที่สองที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือทะเบียนบ้านของคุณนั่นเองนะครับโดยในตัวอย่างนี้ผมก็จะใช้ทะเบียนบ้านในการเป็นตัวอย่างในการอัปโหลดนะครับ วิธีการยืนยันที่อยู่ด้วยทะเบียนบ้านนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้คุณนำทะเบียนบ้านมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้คุณย่อหน้าจอออกไป แล้วก็เข้าแอปถ่ายภาพของคุณนะครับ โดยหากคุณใช้ทะเบียนบ้านในการยืนยันที่อยู่นะครับ สิ่งที่คุณต้องถ่ายอย่างแรกเลยก็คือหน้าแรกของทะเบียนบ้านนะครับ ที่มีพวกบ้านเลขที่ที่อยู่ของบ้านของเรานะครับ แล้วก็อีกหน้าที่เราต้องถ่ายก็คือหน้าที่มีชื่อของเราอยู่ในทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณใช้ทะเบียนบ้านในการยืนยันที่อยู่ คุณต้องถ่ายหน้าที่มีที่อยู่ของบ้าน และถ่ายหน้าที่มีชื่อของคุณอยู่ในทะเบียนบ้านนั่นเองครับ โอเค เมื่อคุณถ่ายรูปทั้งสองหน้าตามที่ผมบอกเรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปที่ IC Markets ครับ จากนั้นในหัวข้อโปรดอัปโหลดหลักฐานการอยู่อาศัยของคุณ ให้คุณกดปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดที่ไฟล์ และก็ทำการเลือกรูปภาพที่คุณจะใช้ยืนยันที่อยู่ของคุณ เช่นหากคุณใช้เป็นใบขับขี่ก็กดคลิกเลือกรูปภาพใบขับขี่ได้เลย หากคุณใช้เป็นพาสปอร์ตเพื่อยืนยันที่อยู่ก็กดคลิกไปที่รูปพาสปอร์ต หากคุณใช้พวกใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟก็กดคลิกไปที่รูปภาพใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ทะเบียนบ้านในการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับทะเบียนบ้านมันต้องอัปโหลดถึงสองรูปนะครับ มันจึงจะแปลกแตกต่างไปจากอย่างอื่นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เราคลิกเลือกรูปภาพหน้าแรกของทะเบียนบ้านที่มีที่อยู่ของบ้านของเราอยู่นะครับ จากนั้นก็กดกาถูกเพื่ออัปโหลดเข้าไปแล้วทีนี้อย่างที่สองที่เราต้องอัปโหลดนะครับ ก็คือหน้าทะเบียนบ้านที่มีชื่อของเราอยู่นะครับ การอัปโหลดนะครับ ก็คือให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างที่หัวข้อในบางครั้งคุณอาจถูกขอให้ส่งเอกสารการตรวจสอบเพิ่มเติม ก็คือให้เราอัปโหลดรูปภาพทะเบียนบ้านในหน้าที่มีชื่อเราอยู่นั่นเองนะครับ โดยการกดปุ่ม Browse ตรงนี้ และกดที่ไฟล์ จากนั้นก็ทำการเลือกรูปภาพทะเบียนบ้านในหน้าที่มีชื่อของคุณอยู่นะครับ พอกดเลือกเสร็จก็กดกาถูกเพื่ออัปโหลดเข้าไปจากนั้นก็สังเกตตรงนี้นะครับ มันก็จะมีชื่อไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็เช่นกันนะ ก็จะมีชื่อไฟล์เช่นกันนะครับ ก็แปลว่าเราอัปโหลดรูปทะเบียนบ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงด้านล่าง ที่หัวข้อในบางครั้งคุณอาจถูกขอให้ส่งบัตรเครดิตใบแจ้งยอดธนาคาร เพื่อยืนยันคำขอถอนนะครับ ก็คือให้คุณทำการอัปโหลดหน้าสมุดบัญชีของคุณลงไปนะครับ โดยสมุดบัญชีที่คุณต้องอัปโหลดลงไปนั้นก็ต้องตรงกับชื่อของคุณที่คุณใช้ตอนสมัครสมาชิกนะครับ เพราะว่าหากคุณไม่อัปโหลดหน้าสมุดบัญชีเข้าไปเว็บ IC Markets นะครับ จะไม่ให้เราถอนเงินออกนะครับ โอเค ทีนี้ก็ให้คุณนำสมุดบัญชีของคุณมานะครับ แล้วก็ให้คุณย่อหน้าจอออกไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดไปที่กล้องถ่ายภาพ จากนั้นก็ทำการถ่ายรูปหน้าสมุดบัญชีของคุณให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวอย่างสมุดบัญชีของผมที่ผมถ่ายนะครับ ก็คือถ่ายหน้าแรกเลยที่มันมีชื่อแล้วก็เลขที่บัญชี โอเค เมื่อถ่ายภาพเสร็จนะครับ ก็ให้กลับไปที่ IC Markets จากนั้นให้คุณกดปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ และกดไปที่ไฟล์ จากนั้นก็กดคลิกเลือกรูปสมุดบัญชีธนาคารที่คุณถ่ายเมื่อกี้มานะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อคุณอัปโหลดเอกสารทุกอย่างหมดแล้วตามที่ผมบอกนะครับ ก็ให้คุณกดปุ่มอัปโหลดตรงนี้เลยครับ คลิกเข้าไป โอเค เมื่อคุณอัปโหลดเอกสารทั้งหมดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความขอบคุณแบบนี้มานะครับ ก็ให้คุณกดคลิกไปที่ว่างๆเพื่อปิดนะครับโอเค ทีนี้เราก็ต้องรอให้ระบบทำการยืนยันตัวตนให้เรานะครับ ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับ จึงจะได้รับการตรวจสอบเอกสารนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือการเพิ่มบัญชีธนาคารของเราเข้าไปในเว็บ IC Markets นะครับ ซึ่งการเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ ก็ต้องเป็นบัญชีเดียวกันกับที่เราส่งรูป สมุดบัญชีธนาคารให้ IC Market นะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปเริ่มวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารกันเลยนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ สาม ขีดมุมขวาบนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดไปที่ transfer ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่รายละเอียดการถอนเงิน จากนั้นนะครับเลื่อนลงด้านล่างนิดนึงนะครับ ที่หัวข้อวิธีการถอนเงินนะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็น Thai Internet Banking Detail ทีนี้เราก็ทำการเลือกธนาคารนะครับ ที่เราทำการอัปโหลดรูปภาพสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกกรุงเทพ ธนาคารกสิกร ธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งนี่ก็คือธนาคารทั้งหมดที่สามารถใช้ได้กับเว็บ IC Market นะครับ โอเค ผมใช้กสิกรอัปโหลดรูปภาพสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ผมก็กดคลิกที่กสิกรแบงก์ จากนั้นที่บัญชีตรงนี้นะครับ ก็คือให้ผมใส่เลขที่บัญชีของผมลงไปนะครับ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์เลขที่บัญชีลงไป ซึ่งเลขที่บัญชีนี้ก็ต้องตรงกับรูปภาพสมุดบัญชีธนาคารที่เราอัปโหลดเข้าไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เมื่อคุณกรอกรายละเอียดทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็กดปุ่มส่งนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ารายละเอียดธนาคารถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว ก็เรากดปิดไปนะครับ โอเค ก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกเปิดบัญชีกับเว็บ IC Market นะครับ ที่เหลือเราก็แค่รอให้บัญชีของเราได้รับการยืนยันเอกสารที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ผมก็ได้รับอีเมลจาก IC Market แล้วนะครับ ว่าบัญชีของผมพร้อมที่จะเริ่มต้นเทรดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับอีเมลประมาณนี้นะครับ Are you ready to start trading? ซึ่ง IC Market ก็ส่งมาบอกว่า ตอนนี้บัญชีของผมได้รับการยืนยันแล้ว ผมสามารถเริ่มต้นเทรดโดยการฝากเงินเข้าไปได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้พอเราได้รับอีเมลแบบนี้ ก็ให้เราไปที่เว็บ IC Market ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไปที่เว็บ ic market dot com นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดไปที่ขีด สาม ขีดมุมขวาบน จากนั้นก็กดที่ล็อกอินลูกค้า แล้วก็ทำการกรอก username และรหัสผ่าน ซึ่ง username ก็จะเป็นอีเมลของเรานะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ เว็บ IC Market ก็จะส่งรหัสผ่านให้เราตอนที่เราสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างอีเมลของผมที่ผมได้รับ username และ password นะครับ โอเค ทีนี้ก็ให้คุณคัดลอก password นะครับ จากอีเมลของคุณนะครับ ที่คุณได้รับตอนสมัครสมาชิก แล้วก็กลับไปที่ IC Market จากนั้นในช่อง username ก็ให้คุณกรอกอีเมลของคุณลงไป และในช่องรหัสผ่านก็นำเอารหัสผ่านที่ IC Market ส่งให้ทางอีเมลมากรอกนะครับ เมื่อกรอกเสร็จก็กดปุ่ม Login จากนั้นสังเกตตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าอนุมัตินะครับ ก็แปลว่าตอนนี้คุณสมัครสมาชิกเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อบัญชีของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดบัญชีเทรดจริงกันต่อนะครับ ซึ่งบัญชีเทรดจริงนั้นจะมีหลากหลายประเภทให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสักประเภทหนึ่งนะครับ วิธีการเปิดบัญชีเทรดจริงนะ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนตรงนี้นะครับ จากนั้นกดที่บัญชี แล้วกดที่เปิดบัญชีเทรดใหม่ จากนั้นก็ให้เลื่อนลงด้านล่างนิดนึงนะครับ คุณก็จะเจอกับหัวข้อเปิดบัญชีเทรดจริงใหม่ เริ่มแรกเลยแพลตฟอร์มการเทรด แนะนำให้คุณกดเลือกเป็น เอ็ม ที ห้า นะครับ นี่นะครับ เอ็ม ที ห้า กดเลือกไป ประเภทบัญชีนะครับ แนะนำให้ใช้เป็น Standard Account สกุลเงินแนะนำให้เป็น ยู เอส ดี หรือดอลลาร์สหรัฐนะครับ Leverage ก็ให้เป็น หนึ่งต่อห้าร้อย ตามที่ระบบตั้งมาให้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มดำเนินการต่อ ระบบก็จะแจ้งว่าคุณได้ทำการเปิดบัญชีเทรดจริงกับ IC Markets เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเราได้ส่งอีเมลแจ้งรายละเอียดและข้อมูลบัญชีให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้ก็ให้คุณเข้าไปที่อีเมลของคุณนะครับ ที่คุณใช้สมัคร IC Markets นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ คุณก็จะเจออีเมลในลักษณะนี้นะครับ โดยระบบก็จะแจ้งหมายเลขบัญชีที่ใช้ในการล็อกอิน password ที่ใช้ในการล็อกอิน แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการล็อกอินนะครับ ซึ่ง สาม อย่างนี้นะครับล็อกอิน password และเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นข้อมูลที่เราต้องใช้ในการเข้าสู่ระบบเพื่อเทรดกับเว็บ IC Markets นั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้คุณทำการจดบันทึกไว้ หรือ capture หน้าจอไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เมื่อคุณบันทึกหรือเซฟเก็บไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปเรียนรู้วิธีการฝากเงินเข้าบัญชีของเราเพื่อใช้ในการเทรดกันต่อเลยครับ ซึ่งคุณก็สามารถคลิกไปยังคลิปที่ขึ้นมาตอนนี้ เพื่อรับชมวิธีการฝากเงินเข้า IC Markets ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ